นิกกี้ Powerful Mind ยินดีต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่พอดแคสต์ดีๆ เพื่อเพิ่มพลังความมั่งคั่ง ขอนำเสนอ ยี่สิบสาม วิธี ดึงดูดเงินที่ทรงพลังทุกวัน ทุกท่านลองนึกภาพดูนะคะว่า ถ้าทุกท่านสามารถดึงดูดเงินได้อย่างง่ายดาย เหมือนกับแม่เหล็กที่ดึงดูดเหล็ก คุณคิดว่าเป็นการยืดเวลา แต่ถ้ามันเป็นไปได้ล่ะ คุณก็สามารถมีความมั่งคั่งร่ำรวย แบบที่ไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้น คุณสามารถดึงดูดเงินได้ทุกวันทุกๆครั้งที่คุณทำงาน คุณจะรับโอกาสนั้นไว้หรือไม่คะ คุณคิดว่าเราทุกคนอาจเริ่มต้นเดินทางสู่โลกแห่งอภิปรัชญา ดินแดนที่คุณมีพลังที่จะไปให้ถึง ใช่แล้วค่ะ หัวข้อในวันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการวางแผนร่ำรวยแบบรวดเร็ว หรือการพนัน หรือการลงทุนแบบที่หลายคนคาดคิดนะคะ แต่เป็นสิ่งที่ลึกซึ้งยิ่งกว่านั้น เพราะว่ามันเป็นไปตามกฎการควบคุมของกฎสากลของจักรวาล หรือกฎแห่งแรงดึงดูดต่างๆ แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนทัศนคติของคุณให้กลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินในชีวิตจริงได้ น่าสนใจใช่ไหมคะ ถ้ามันสามารถทำให้คุณมีทัศนคติที่ดีต่อเงินแล้ว คุณจะไม่รับโอกาสนั้นไว้หรือคะ มาติดตามกันค่ะ ถ้าคุณไม่อยากพลาดสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้นะคะ นิกกี้ Powerful Mind ขอขอบคุณทุกท่านที่ได้กดติดตามช่อง Nikki Powerful Mind นะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ มาติดตามกันค่ะ เรามาเริ่มต้นจากบทที่หนึ่งกันเลยนะคะ ซึ่งถือว่าบทที่หนึ่งนี้ก็เป็นบทแห่งพื้นฐานของทุกกฎนะคะ หลายท่านที่เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของกฎแรงดึงดูดจากช่อง Nikki Powerful Mind ไปแล้วนะคะ ก็จะทำให้ทุกท่านเรียนรู้ได้รวดเร็วยิ่งขึ้นในบทนี้ บทที่หนึ่งนั้นกล่าวถึงการเรียนรู้กฎแห่งแรงดึงดูด ประการแรกคุณต้องเข้าใจว่ากฎแห่งแรงดึงดูดนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่สิ่งที่ลึกลับเท่านั้น แต่มันเป็นหลักสากลที่ทรงพลังที่สามารถนำมาใช้เพื่อดึงดูดความมั่งคั่งเข้ามาในชีวิตของคุณได้ ไม่ใช่แค่การขอพรหรือนั่งนับดาวแบบโง่ๆ แต่เป็นการขอพรแบบฉลาด เป็นเรื่องเกี่ยวกับการปรับความคิดและอารมณ์ของคุณด้วยพลังแห่งความอุดมสมบูรณ์ หรือความมั่งคั่งร่ำรวยนั่นเองนะคะ คุณลองจินตนาการว่าถ้าคุณเป็นแม่เหล็ก ความแรงของสนามแม่เหล็กของคุณถูกกำหนดโดยความคิดและอารมณ์ของคุณ เมื่อคุณติดหล่มอยู่ในด้านลบ แรงแม่เหล็กของคุณก็จะอ่อนลง แต่เมื่อคุณใช้พลังด้านบวก พลังแม่เหล็กของคุณก็ทวีความรุนแรงมากขึ้น หรือมีพลังมากขึ้นนั่นเองใช่ไหมคะ กฎแห่งแรงดึงดูดก็เช่นเดียวกัน กำหนดว่า สิ่งที่ชอบดึงดูดสิ่งที่ชอบ และถ้าคุณเต็มอิ่มไปด้วยพลังเชิงบวก คุณก็จะดึงดูดประสบการณ์และผลที่ตามมาอย่างยอดเยี่ยม รวมถึงความมั่งคั่งทางด้านการเงินด้วย นี่คือที่มาของการวิเคราะห์ในเรื่องของการเชื่อกฎแห่งแรงดึงดูด ไม่ใช่แค่เพียงผิวเผินเท่านั้นนะคะ แต่คุณต้องเข้าใจวิธีการทำงานของสิ่งนี้ สิ่งที่เกี่ยวข้องกับการตรวจสอบรูปแบบความคิดและการตอบสนองของคุณด้วย การที่คุณจะกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินนั้นนะคะ คุณต้องชิปพลังงานของคุณหรือว่าคุณต้องสามารถใช้จิตหรือ mindset ของคุณนั้นให้อยู่ในขั้นของระดับที่เป็นก้าวกระโดดนะคะ คุณต้องเริ่มต้นด้วยการมองเงินว่าเป็นเครื่องมือสำหรับพลังงานที่ดีที่สุด ไม่ใช่ว่าเป็นแหล่งของความกดดันนะคะ ต้องจินตนาการตัวเองว่าคุณสามารถมีความมั่งคั่งหรือได้รับความมั่งคั่งนั้นแล้ว สิ่งนี้ก็จะทำให้คุณมีความมั่งคั่งอยู่ในจิตใจ แล้วคุณก็สามารถดึงดูดความมั่งคั่งได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้น ถ้าคุณมีจินตนาการเกี่ยวกับเรื่องเงินที่ดี หรือมีทัศนคติเกี่ยวกับเรื่องเงินที่ดีนะคะ บทที่สองนะคะ เป็นเรื่องของวิธีการเปลี่ยนกรอบความคิดเรื่องเงินของคุณ ในการเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินอย่างแท้จริง คุณจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องเปลี่ยนกรอบความคิด ขอให้มองว่าเงินไม่ใช่แหล่งของความวิตกกังวล แต่เงินเป็นเครื่องมือในการเสริมพลังและความอุดมสมบูรณ์ การเปลี่ยนแปลงนี้เป็นมากกว่าแค่การคิดในแง่ดี แต่มันแสดงถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในมุมมองของความสัมพันธ์ของคุณกับเงิน คุณต้องละทิ้งกรอบความคิดเดิมๆ กรอบความคิดที่มีความเชื่อว่าคุณขาดแคลน ซึ่งมันฉุดรั้งคุณไว้ และต้องยอมรับทัศนคติแห่งความอุดมสมบูรณ์ ความมากมายเหลือเฟือ นี่ไม่เกี่ยวกับความโลภหรือวัตถุนิยมนะคะ แต่เกี่ยวกับการเข้าใจว่าการที่มีสิ่งต่างๆมากมายสำหรับทุกคน รวมถึงคุณด้วย มันเกี่ยวกับความเชื่อในคุณค่าโดยธรรมชาติของคุณ และสิทธิ์ในการมีความสะดวกสบายทางการเงิน และความปลอดภัยทางด้านการเงิน เริ่มต้นด้วยการตรวจสอบความเชื่อของคุณเกี่ยวกับการเงินก่อนนะคะว่า คุณมีรากฐานมาจากความกลัวและความขาดแคลนหรือเปล่า หรือมีรากฐานมาจากความอุดมสมบูรณ์และความเจริญรุ่งเรืองหรือไม่ หากเป็นอย่างแรกก็ถึงเวลาท้าทายความเชื่อเหล่านั้น แทนที่ด้วยคำยืนยันที่เสริมพลังทางด้านการเงิน หรือ Money Affirmation นะคะ เช่น ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันสมควรได้รับความอุดมสมบูรณ์ทางการเงิน เงินไหลเข้ามาหาฉันได้อย่างง่ายดาย ทำซ้ำหรือกล่าวซ้ำคำยืนยันเหล่านี้ทุกวันนะคะ โดยจินตนาการว่าตัวคุณเองเป็นศูนย์รวมของความมั่งคั่งทางด้านการเงิน สำหรับทุกท่านที่ยังไม่เคยฟัง Affirmation ทางด้านการเงินนะคะ ในคลิปของ Nikki Powerful Mind ก็มีอยู่หลายคลิปนะคะ เกี่ยวกับ Affirmation ทางด้านการเงิน หรือคำยืนยันความเชื่อ เกี่ยวกับความมั่งคั่ง ความร่ำรวยทางด้านการเงินนะคะ ทุกท่านสามารถไปติดตามรับฟังได้ค่ะ และก็ลำดับต่อไปนะคะ ก็เป็นการแสดงถึงความกตัญญูต่อสิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว สิ่งนี้สามารถเปลี่ยนโฟกัสของคุณจากการขาดแคลนไปเป็นความอุดมสมบูรณ์ และดึงดูดสิ่งที่คุณชื่นชมให้มากขึ้น ขอให้ระลึกไว้ว่าจักรวาลตอบสนองต่อการสั่นสะเทือนของคุณ ดังนั้น ควรตรวจสอบให้แน่ใจว่าการสั่นสะเทือนของคุณนั้นสอดคล้องกับความอุดมสมบูรณ์และความเจริญรุ่งเรือง บทที่สาม เป็นวิธีเกี่ยวกับการปลดปล่อยพลังแห่งการยืนยัน การใช้พลังแห่งการยืนยันสามารถเปลี่ยนความเป็นจริงทางด้านการเงินของคุณได้อย่างแท้จริง และถือว่าเป็นการปูทางสู่อนาคตที่อุดมสมบูรณ์ ดังนั้นมันทำงานอย่างไร โดยพื้นฐานแล้ว การกล่าวคำยืนยันหรือว่า affirmation นั้นนะคะ เป็นคำพูดเชิงบวกที่ทรงพลังที่คุณสามารถพูดซ้ำกับตัวเองออกมาดังๆทุกๆวัน เขาทำหน้าที่ในการเขียนโปรแกรมจิตใต้สำนึกของคุณใหม่ โดยแทนที่ความเชื่อเชิงลบเกี่ยวกับการเงินด้วยความเชื่อเชิงบวกที่เสริมพลังเพื่อให้คุณมีความมั่งคั่งทางด้านการเงิน เพื่อให้คุณมีความคิดและมีทัศนคติในเรื่องของความมั่งคั่งเป็นพื้นฐานนะคะ เอาล่ะค่ะ เรามาวิเคราะห์กันต่อไปนะคะว่า เพื่อที่จะให้มีประสิทธิภาพนั้น คำยืนยันของคุณต้องเป็นแบบไหน คำยืนยันหรือ affirmation นั้นต้องเป็นแบบปัจจุบันกาล เป็นเชิงบวก และเน้นความเป็นตัวของตัวเองนะคะ โดยการใช้คำว่าฉัน และเราไม่ใช้คำว่าจะนะคะ เพราะว่าคำว่าจะเป็นการแสดงถึงอนาคต มันอาจจะยังไม่เกิดขึ้น เช่น แทนที่จะพูดว่า ฉันจะมั่งคั่ง ฉันจะร่ำรวย แต่ขอให้เปลี่ยนเป็นพูดว่า ฉันมั่งคั่ง ฉันร่ำรวย แม้ว่ายังไม่รู้สึกว่าเป็นเรื่องจริง แต่สิ่งสำคัญก็คือ ต้องพูดราวกับว่ามันมีอยู่แล้ว มันเป็นจริงอยู่แล้ว นั่นเป็นเพราะว่าจิตใต้สำนึกของคุณไม่สามารถแยกความแตกต่างระหว่างกันได้ ในเรื่องของความเป็นจริงและจินตนาการ จิตใต้สำนึกเชื่อคุณเสมอว่าคุณพูดอะไรและมันเป็นจริงตามนั้นตามที่คุณได้พูดออกไปนะคะ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ คุณต้องมีการเชื่อมโยงทางอารมณ์กับคำยืนยันของคุณ ต้องรู้สึกถึงความสุขที่ตื่นเต้น ความปลอดภัย การมีเงินทองมากมาย เพราะว่ามันนำพามาซึ่งความเชื่อมั่นแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยของคุณนะคะ และเมื่อคุณมีอารมณ์ที่เป็นสุข นึกถึงความมั่งคั่งแล้วใช่ไหมคะ พลังงานนั้นก็สามารถขยายเป็นวงกว้างขึ้น ทำให้มีพลังงานมากยิ่งขึ้น รวมทั้งความเชื่อของความยืนยันนะคะ แล้วมันก็ทำให้คุณเชื่อมั่นได้อย่างมีคุณค่าว่าคุณเป็นคนที่มีความมั่งคั่งได้นะคะ Affirmation หรือการยืนยันทางจิตวิญญาณเพื่อเชื่อมโยงคุณกับความอุดมสมบูรณ์ หรือความมั่งคั่งอันไม่มีที่สิ้นสุดของจักรวาล เป็นการยืนยันว่าคุณร่ำรวย เท่ากับคุณกำลังปรับตัวให้เข้ากับความอุดมสมบูรณ์สากลนี้ คุณกำลังเชิญชวนความมั่งคั่งความมากมายเหลือเฟือนั้นเข้ามาในชีวิตของคุณ ขอให้ระลึกไว้นะคะ Affirmation ที่ดีย่อมนำมาถึงทัศนคติที่ดีทางด้านความมั่งคั่งร่ำรวยทางด้านการเงินของคุณด้วยนะคะ บทที่สี่ เป็นวิธีการแสดงภาพเป้าหมายทางด้านการเงินของคุณ ด้วยพลังแห่งการยืนยันหรือ Money Affirmation ใช่ไหมคะ คุณสามารถขยายการดึงดูดความมั่งคั่งของคุณ เพิ่มเติมโดยการแสดงภาพเป้าหมายทางด้านการเงินของคุณ นี่ไม่ใช่แค่การฝันกลางวันเกี่ยวกับความร่ำรวยเท่านั้น แต่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาภาพลักษณ์ทางจิตของเป้าหมายทางด้านการเงินของคุณ ที่คุณต้องการชัดเจนจนแทบรู้สึกได้ว่า การเห็นตัวเองอยู่ในสายตาของความมั่งคั่ง การใช้ชีวิตตามที่คุณต้องการ การพบกับอิสรภาพทางด้านการเงินตามที่คุณต้องการ การบรรลุเป้าหมายทางด้านการเงิน เป็นกระบวนการที่มีประสิทธิภาพ เนื่องจากทำให้จิตใจและพลังงานของคุณสอดคล้องกับความถี่ของความอุดมสมบูรณ์ กฎแห่งแรงดึงดูดระบุว่าสิ่งที่คล้ายกันดึงดูดสิ่งที่คล้ายกัน ดังนั้นการมุ่งความสนใจไปที่ความคิดและอารมณ์ของคุณไปยังเป้าหมายทางด้านการเงิน คุณจึงสามารถดึงดูดสถานการณ์เหล่านั้นให้เข้ามาในชีวิตของคุณได้อย่างง่ายดาย ทีนี้คุณจะฝึกสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไร วิธีการง่ายๆนะคะ ขอให้จัดเวลาของคุณให้อยู่ในสถานที่เงียบๆในแต่ละวัน เพื่อให้เห็นภาพเป้าหมายทางด้านการเงินของคุณอย่างแท้จริง ลองนึกภาพตัวเองใช้ชีวิตอย่างที่คุณต้องการมาโดยตลอด อิสรภาพทางการเงิน และความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ทางด้านการเงิน การสัมผัสถึงอารมณ์ที่มาพร้อมกับการบรรลุเป้าหมายทางด้านการเงินของคุณ ว่าคุณมีความสุข ความสมหวัง และความสงบ ลองนึกภาพรายละเอียดต่างๆ เช่น ยอดบัญชีเงินในธนาคารของคุณ ความรู้สึกถึงรถในฝันของคุณ ภาพบ้านในฝันของคุณ วันพักผ่อนของคุณ หรือวันหยุดของคุณเป็นอย่างไร ยิ่งคุณสามารถบ่งบอกหรือแจกแจงรายละเอียดที่เจาะจงมากเท่าไหร่ มันก็แสดงถึงภาพที่ยิ่งมีประสิทธิภาพมากขึ้นเท่านั้น เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกท่าน ผ่านไปแล้ว สี่ บท สี่ วิธีที่จะสามารถทำให้ทุกท่าน ฝึกเป็นคนที่ทรงพลัง เป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินนะคะ ขอให้ทุกท่านนำวิธีการเหล่านี้ไปฝึกนะคะ แล้วมาติดตามตอนต่อไปค่ะ Nikki Powerful Mind ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง ที่ได้กดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ช่อง Nikki Powerful Mind Have a Powerful Mind สวัสดีค่ะ